จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มากินข้าวเทิงภูเขาจ้า มื้อนี้นี่นาสั่งซุปจ้า ออเดอร์ก่อนเรือรอบแรก ไก่ซุปไก่ใส่เส้นมักกะโรนีจ้า จ้า ใส่แครอทหรือว่าใส่บักฟักทองบ่รู้นี่เหลืองๆนี่จ้า แล้วก็บักพริกดองจ้าพี่น้องบักพริกดองบ้านเขาเจ้าบักพริกดองนี่เขาเจ้าดองใส่น้ำส้มสายชูจ้านี่จ้า พริกเพิ่นก็บ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกจ้าพี่น้องบ่คือเผ็ดบ่จี๊ดจ๊าดคือบ้านเฮาอันนี้เพิ่นก็จะมีให้เครื่องปรุงปานเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาเนาะจ้าอันนี้ก็เป็นน้ำส้มเด้อจ้าพี่น้องจ้าน้ำส้มตัวนี้ก็จะเป็นพริกไทยดำจ้าพริกไทยดำไว้โรยสำหรับผู้ใดกินซุปหรือว่ากินสเต็กอันนี้ก็จะเป็นเกลือจ้าขวดตะฮักตะฮักอันนี้จะเป็นอันน้ำมันทานตะวันจ้ะไว้ใส่สลัดแต่ว่าปกตินี่ ถ้าใส่นี่ ถ้าสมมติว่าผู้ใดสาย healthy เนาะจ้ะเขาเจ้าก็จะกินอันเป็นอัน olive oil จ้ะอันนี้ก็ปกติจะไม่จิ้มฟันนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้าที่ว่าก็สิมีออเดอร์ต่อๆไปมาจ้ะเดี๋ยวนี่น่าจะช่วยพี่น้องเบิ่งอีกเนาะจ้าอาหารการกินบ้านเขาเจ้าเป็นจังใดจ้าพี่น้องจ้าจ้าเฮาก็จะมาลองกินเบิ่งจ้าว่ามันจะเป็นรสชาติจังไดเนาะพี่น้องเนาะซุปไก่เฮานี่ฮ้อนจ้าควันทุยๆขึ้น แต่เสียที่ใส่บักนาวหลายโพดนี่นะใส่บักนาวหลายโพดบักพริกดองเพิ่นจ้าพริกดองเพิ่นพี่น้องก็เผ็ดกินเล่นก็ได้ สบายสบายไม่เผ็ดเลยจ้า chicken soup จ้าเมนูต่อไปของเขาเอามาแล้วจ้าอันนี้เขาเอิ้นว่ากิบบับเชกิบบับเช เขาเฮ็ดจากเนื้อหมูจ้าเนื้อหมูแล้วก็ใส่แป้งใส่ herb ของบ้านเขาแล้วจ้ะเอามาปั้นใส่กัน แล้วก็ปั้นเป็นก้อนแบบนี้แหละจ้าพี่น้อง แล้วก็เอามาปิ้งคิดฮอดอิหยังก็เอิ้นลูกชิ้นปิ้งบ้านเฮานะจ้ะอันนี้ก็ <coughs> จะเป็นอันในส่วนของซอสจ้าซอสนี่เขาเจ้าใส่หยังนะให้นี่น่าซิมมันก่อนจ้ะแซ่บจ้ะใส่หัวหอม ใส่ซอสพริกจ้ะแซ่บจ้ะโอ้แซ่บแซ่บ นี่น่ะก็สิกับพริกคือเก่าล่ะจ้ะแกมพริกกับ มันฝรั่งจ้ะ จ้ะ ส่วนคนอยู่จีนก็จะอยู่มุมพุ่นฮัลโหลอยู่จีน ฮัลโหลอยู่จีนสวัสดีพี่น้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง จ้าอยู่คนละมุมมื้อนี่จ้านี่นามากับเพื่อนสาวสองคน พากันกินข้าวอยู่ป่ะ พักหลังจากกินข้าวแล้วก็นี่ละจ้าสิพากันขึ้นไป หาเบิ่งเห็ดจ้าหามันมีเศษมีเหลือ จะได้ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ละจ้า อันแก้วนี่ก็จะเป็นกาแฟเด้อจ้ากาแฟรอบบ่ายของนี่นาจ้าพี่น้องมาจ้าบ่เว้าหลายอย่าห่างลุยกันเลยจ้าพี่น้องจ้า จ้าวันนี้เฮาก็ลุยกันเลยจ้าพี่น้อง
รสชาติกลมกล่อม
รสชาติกลมกล่อมไหมจ้านี่จ้า กับซอสจ้าพี่น้องมันสิรสชาติเป็นจั่งใดลองกันก่อนจ้า สิที่ว่าเผ็ดจ้า สิที่ว่าเผ็ด
เดี๋ยวต้องกินกับ นี่นะ
แทนจิ้มเลย มันไม่เผ็ดเนาะ
ถ้าเผ็ดอีกหน่อยเหมือน
เผ็ดหน่อยมันจะเอาโอเคตรงนี้อยู่ จ้าพี่น้อง เอาไหมเอาพริกบ้าง เอาไหม
ว่ากินกับอันนี้อร่อย
ใช่ไหมนี่จ้าพี่น้องจ้า ลุยกันเลยจ้า อาหารบ้านเพิ่นจ้า ก็จะกินกับแกล้มกับมันฝรั่งเนี่ยจ้าพี่น้อง แซ่บดี อันนี้นะว่ากินชีสจ้าพี่น้อง จ้าหัวแบบนี้ แต่ว่า คนก็จะมากินชีสก็จะโห้ยชีสแบบนี้จ้ะ อันนี้แฟนนี่หนาว่าชีสแบบนี้มีแต่ประเทศบัลแกเรียได้จ้าเฮ็ดที่ว่าเฮ็ดสไลด์ชีสแบบนี้จ้ะ เป็นสไตล์ของบ้านเขาเจ้าจ้ะพี่น้อง จ้ะ
มันก็ออก
หัวชีส ชีสก็จะออกเค็มๆจ้ะ
นี่มันเค็มโดด
จากความแตกต่าง อันนี้ชีสเนาะจ้ะนี่กับชีสอันนี้บ่ชีสจ้ะนี่บ่หัวชีส ชีสเค็มจ้ะเนี่ยรสชาติออกเค็มๆ อ่ะคืน กาแฟรอบบ่าย กาแฟรอบบ่ายจ้ะ อันนี้ทั้งอาหารเช้าเลยจ้ะหนู ทั้งอาหารเช้า ทั้งอาหารบ่ายรวบกันยังแต่ว่าบ่แม่นอาหารแลงจ้ะนี่ มื้อนี้วันหยุดจ้ะก็เลยได้ออกมาเที่ยวนอก ก็เลยได้พาพี่น้องมาเที่ยวเขาเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวกินแล้วแล้วเนี่ยน่าจะพาขึ้นเขาด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวนี้นี่นะขอเวลากินกันนะจ้ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเที่ยวภูเขากันจ้ะ